ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงบุญเรือง ปทุมมาศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หัวหน้ากลุ่มโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น มีสมาชิกจำนวน 19 คน ขอสาธิตการทำปลาหวานโรยงา โดยมีขั้นตอนการทำดังต่อไปนี้
ขั้นตอนที่ 1 นำปลาสวายมาแล่เป็นชิ้นบางๆ ขนาด 3 มิลลิเมตร ขั้นตอนที่ 2 นำเนื้อปลาสวายที่แล่เสร็จแล้ว ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยใส่มะนาวฝานลงไป
และล้างด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่ 3 นำเนื้อปลาสวายมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น ผงปรุงรส น้ำมันงา งาขาว ขั้นตอนที่ 4 คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ 5 นาที ขั้นตอนที่ 5 นำไปตากแดด 1-2 แดด ขั้นตอนที่ 6 นำเนื้อปลาสวายที่แห้งแล้วมาบรรจุ และนี่คือผลิตภัณฑ์ปลาหวานโรยงาที่มาบรรจุแล้ว ราคาถุงละ 35 บาท 3 ถุง 100 บาท นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์การทำปลาส้มราคาถุงละ 35 บาท ช่องทางการจำหน่าย จำหน่ายให้กับประชาชนในชุมชน นักท่องเที่ยว และขายผ่านช่องทางออนไลน์ เพจศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไกร